เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องบอลเกงกิ ep สองแล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยราคามันลงมาถึงนี่จริงครับ แต่ว่ามันมีสีเหลืองจริง แต่ถ้าเราไปหลงเชื่อมันเนี่ย แล้วเราไปดูใน time frame เล็กๆเนี่ย บอลเกงกิมันก็อยู่ล่างอยู่ตรง trend line พอดีเลยเห็นไหม ถ้าคุณไป sell ตรงนี้คุณยับเลยนะ บอกได้เลย คือเราต้องดู time frame ใหญ่ก่อนครับ คือถ้า เอ็ม สิบห้า เนี่ย ดูทรงแล้วเฮ้ย มันมีไส้มาเว้ย ก็มามาดู เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรง safe zone พอดีเลย เห็นไหมครับ กรอบ safe zone เนี่ยคือจุดเข้า sell อ่าเข้า buy ที่ปลอดภัย safe buy entry ก็คือจุดเข้า buy ที่ปลอดภัย target สูงสุดมันก็คือบอลเกงกิมันนี่แหละ แล้วมันก็ตกลงอีกนะครับ ก็คือมันเป็นพฤติกรรมซ้ำซากก็คือมัน sideway นั่นแหละนะครับ ต้องรอตลาดเปิด แต่ถ้าใครจะเก็บสั้นก็ต้องวิธีเนี้ย ก็ต้องดู เอ็ม สิบห้า แล้วก็มาส่อง เอ็ม วัน แล้วกดอย่างนี้ ตอนนี้กดไม่ทันแล้วนะ อ่า ทีนี้ก็รออีบอลเกกินะมันเกิดลูกใหม่ข้างบนนะครับ ถ้ามันเกิดตรงนี้ เกิดตรง trend line อย่างนี้ฮะ ความแม่นยำมันจะสูง แต่ถ้ามันไม่เกิดตรง trend line เลย ถ้ามันชนกันสองเส้นอย่างนี้ยิ่งโคตรแม่นเลยนะครับ โคตรแม่นแม่นไม่แม่นก็ดูเอาดิ ถ้าเกิดคุณ buy ตรงนี้ แล้วคุณ เอส แอล ใต้เนี้ยสักห้าสิบจุดอะ ratio เท่าไหร่ อ่า ที พี สองร้อย เอส แอล สามสิบจุด คุ้มครับ คุ้มที่จะวัดกับมัน แต่ว่าต้องมี เอส แอล นะ ถ้าเกิดคุณจะ overtrade แบบไม้เดียว แต่ต้องรอจังหวะดีๆจริงๆ ตอนนี้ buy ไม่ทันแล้วนะ อ่า ทีนี้ก็ไปรอทุบเอา ทีนี้รอทุบตรงไหนก็ต้องรอบอลเกงกิมันเกิด เกิด ตอนนี้ก็ยังลงไม่อยู่ เพราะว่า เอ็ม ห้า มันยังอยู่ข้างบนอยู่เห็นไหมครับ คือมันจะต้องทะลุเลยเลยบอลเกงกิขึ้นไปอ่ะ แต่บอลเกงกิจะไม่มีการกลับด้านมาเป็นขาลงนะ คือถ้ามัน confirm แล้วคือมันก็ confirm เลย แต่ราคามันอาจจะไหลทะลุหลุดกรอบ trend line ขึ้นไปเปลี่ยนมาอยู่ตรงแท่งนี้ แท่งนี้ แท่งนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เออผมถึงบอกไงนี่คือการสับขาหลอกของทองก็คือมันหลอกให้เรา sell ถ้า sell ไปเมื่อกี้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นต้นเป็นต้นนะ ยกตัวอย่าง ทีนี้ก็รอดู เอ็ม วัน มันเกิดบอลเกงกิลูกที่สองเกิดตรงไหน ถ้ามันเกิดกลางอากาศอย่างนี้เราไม่เอานะ เพราะว่าราคามันจะไหลขึ้นมาอีก เราจะต้องมีสีกลมๆข้างในแดงๆด้วย แดงก็คือ confirm sell ฟ้าคือ confirm buy นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอทุบดูรอมันมาอีกรอบหนึ่งแล้วลองลองเล่นดู demo ก็ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ